มาดูลิงกินกล้วยนะ สุดยอดมากเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนผมก้อยพัทลุงวันนี้อยู่ที่ขนำโมเดิร์นครับผมโอ้โห สุดยอดมาก
กล้วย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 อันนี้ใบตอง
ฮะ เอาใบตองไม่ใช่ใบกล้วยเหรอ
ใบกล้วยแรกๆใบกล้วย
โอ้โห
นี่ประมาณ
สุดสอง
3
สาม
โอ้โห 4 5 7 6 7อ่ะ 8 9นี่มันจะแปลกๆเลย
10
11เราเอาไว้วิ่งไงเนี่ย
เท่าไหร่11หวีใช่ไหมในนี้เครือเดียวเหรอ
ตัวเดียวครับ
ต้นไหนพาผมไปดูหน่อย
นู่นไง
อ๋อไอตรงที่พี่
ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าวันนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่บนสุดที่มันสุก
สิ
2 4 6 8 10 12 14 16 18ให้18นะ
18ลูก
10 12 14 16 18
เท่ากัน
2 4 6 8 10 2 14 16 18
18เหมือนกัน
6 8 10 12 4 6 18 2 4 6 8 10 12
4 16 18อ๋อหมด18ปี
10 12 4 6 18
ยิงตกลง
2 4 6 8 10 12 4
16 18 18
เอาละ ของเขาดียังไงนะทุกคนกล้วยน้ำว้าพี่ผึ้งเนี่ยผมสั่งเอาไว้เลยถ้าเกิดว่ามีเนี่ยบอกผมเลยนะฮะแม่ผมมาชอบทานและตัวผมเองก็ชอบทานไอ้ช่างเมื่อกี้มีเม็ดไหม
ไม่มีเม็ดครับ
พี่ผึ้งเอาพันธุ์มาจากไหน
หาดใหญ่ขอก็มาไม่รู้พันอะไร
ก็คือที่ปลูกอยู่ ก็คือพันธุ์เดียวกันหมดใช่ไหมที่ขายหวีเท่าไหร่ตอนนี้
25บ้าง20บ้าง
พี่เอาให้ผม2หวีเลย
นี่นะ ช่วยตุกเลย
โอ้โหทุกคนครับสุดยอดมากๆฮะดูสิครับ18ลูกและแต่ละลูกนะฮะ ใหญ่กว่าของผมอีกไม่ใช่ใหญ่กว่ากล้วยที่ผมเคยซื้อมาจากในตลาดนะฮะ คือเมื่อกี้ผมก็ผ่านผมเคยบอกไว้ว่าถ้ามีกล้วยน้ำว้าก็ให้บอกผมผมจะเอาทุกครั้ง จะเอาไปฝากแม่
มาปลูก2 ปีกว่าๆครับ ประมาณ20ต้น
ตอนนี้ขยายเป็นเท่าไหร่ละ
ช่วงนี้ 30-40 กอขยายอีก ให้ได้สัก100 กอ
ว้าว
ไม่ได้ส่งออกขายแต่ในชุมชน20 25ไม่เกิน25บางกอพอนานๆลูกมันจะเล็กเราต้องขยายมาปลูกแยกต่างหาก
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยก็ใส่ขี้ไก่แกบเพราะมันจะทำให้รสชาติหวาน8เกาะเสือพอเขาซื้อไปก็บอกว่าหวานไม่มีเม็ด ขายในชุมชนตลาดชุมชน ก็เข้าไปก็หมดทุกทีแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด20 นาทีขายเกลี้ยง พันอะไร <laughs> น่าจะเป็นพันธุ์มะลิอ่องครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนั้นได้มาก็จากหาดใหญ่ขอเข้ามา ประมาณ 20 ต้นแล้วก็มาปลูกขยายต่อขยายต่อแรกๆก็ไม่ค่อยสนใจครับ ปลูกไปเรื่อยๆนั่นมันน่าจะอยู่ที่ดินด้วยครับ มีกล้วยอยู่ประมาณสัก10 กอ10 กว่ากอครับ ก็ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณ 2 เครือก็ 300 ถึง 400 บาทนะครับ สำหรับกล้วยก็ไม่ได้เน้นเรื่องรายได้เยอะแต่ว่าต้นผมจะใช้หมักเพื่อทำอาหารให้เป็ดแล้วก็ให้วัว
ที่พี่ผึ้งเขาอยากจะถ่ายทอดก็คือว่าเขาอยากให้คนในชุมชนได้รับประทาน แต่มันอร่อยจริงๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ต้นกล้วยของเขาก็ยังไปต่อยอดทำเป็นอาหารในการทำปศุสัตว์พัฒนากดติดตามไว้นะครับ ก็จะมีคลิปรายละเอียดต่างๆ ของพี่ผึ้งอีกมากมายก็สนใจก็อย่าลืมเบอร์ข้างล่างเนี่ยผมจะไว้ <laughs> โสดด้วยโสดไหม
สดเป็นชั่วคราว
<laughs> ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผม
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดูลิงกินกล้วยนะครับ
มาก อันนี้
ดูข้อมือผม
ใหญ่กว่าของคุณซะอีกนะผมว่า
อียาสั้นหนักแค่นี้
โอ้โหเต็มปากเต็มคำครับ สาวๆดู ใหญ่กว่า2 นิ้วผมอีก
ต้องให้ผู้หญิงกิน
ไม่มีเม็ดจริงๆนะดู
ไม่มีเม็ด
กรอบรูปนาฬิกาส่งภาพทางไลน์รับทำจัดส่งทั่วประเทศสินค้าแฮนด์เมดจากก้อยพัทลุง